สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำนะคะมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนเมษายนปี 2564 เขาอ่านกันไปถึงไหนแล้วกวางเพิ่งจะอยู่ในรายเดือนเมษา64 ก็ต้องขออภัยนะคะที่กวางมาช้านะคะช่วงนี้นะกวางจะพักผ่อนนะมากเป็นพิเศษเลยนะช่วงนี้กวางไม่ได้ออกไปไหนเลยนะช่วงสงกรานต์หรืออะไรประมาณนี้นะกวางโควิดนะมันเยอะนะช่วงนี้เพื่อนๆทุกคนก็ต้องรักษาตัวกันด้วยนะคะไม่เป็นไรนะสำหรับเดือนนี้นะกวางอาจจะทำแบบแยกราศีไม่ทันนะคะต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวกวางจะทำนะคะในรูปแบบเลือกกองไพ่นะคะดวงความรักประจำเดือนเมษาให้กับเพื่อนๆทดแทนกันเนาะโอเคนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับ ดวงความรักนะคะคนธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะกวางจะนับแบบตะวันตกนะคะซึ่งจะแตกต่างจากการนับแบบโหราศาสตร์ไทยค่ะในการตามหารักแท้นะคะให้กับเพื่อนๆอันนั้นจะเป็น love story แต่อันนี้จะเป็นรายเดือนนะคะเพื่อนๆสามารถสลับดูกันได้นะจ๊ะโอเคเรามาดูกันนะคะดวงความรักมีนพิจิกกรกฎนะสำหรับคนธาตุน้ำช่วงนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะธาตุน้ำช่วงนี้ตกตะกอนในเรื่องของความคิดความรู้สึก พิจารณานะคะในความรู้สึกกับโอกาสความรักที่เข้ามานะคะเหมือนกับว่า มีพิจิกกรกฎนะคุณอาจจะมีคนคุยนั่นแหละนะมีคนที่เรารู้สึกว่าอยากจะมี passion ร่วมกันเนี่ยนะมีความรู้สึกด้วยกันนะแต่ทีนี้นะคะมีพิจิกกรกฎเนาะคุณก็เอาสติของคุณนะคะเข้ามาควบคุมความรู้สึกของคุณก่อนล่ะนะประมาณว่าเราจะทุ่มเทให้เขาดีไหมนะ คือคุณยังมองไม่ออกก็ได้ว่า สรุปแล้วความสัมพันธ์นี้ใช่รักแท้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาเข้ามาเพราะเป็นช่วงเวลานะที่เรารู้สึกว่าตอนนี้เราเปราะบางมากที่สุดหรือว่าความรู้สึกเราอ่อนแอช่วงเนี้ยนะธาตุน้ำนะคะคุณก็กลัวว่าการเข้ามาของเขานะจะทำให้เรารู้สึกแล้วก็จากไปเหมือนเคยเหมือนที่ผ่านๆมานะคะในความรักที่คนธาตุน้ำนะคะคุณเจอมานะ คุณกำลังมองพิจารณานั่นแหละว่าคุณจะเอาใจออกจากเขาดีไหมนะเพราะว่าคุณเองคุณก็มองหลายๆอย่างเนาะจากการกระทำของเขานะคะมันยังมีอะไรบางจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณกับเขายังเข้ากันไม่ได้เป็นบางเรื่องเท่านั้นนะแต่มันก็ไม่ใช่แบบปัญหาร้ายแรงอะไรนะมีพิจิกกรกฎแต่เพียงแค่ว่าคุณอะนะจะคิดไต่ตองเสมอว่าการที่คุณจะเอาหัวใจไปรักให้ใครคนใดคนหนึ่งอะนะไปมอบให้กับใครคนใดคนหนึ่งอะซึ่งธาตุน้ำคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วหรือเปล่าแต่ทีเนี้ยค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเกิดอาการนิ่งกันไปนะคราวนี้มันมีไพ่ The Magician เข้ามากวางไม่รู้นะว่ามันเป็นทริคอะไรหรือเปล่านะคะที่คุณอยากจะลองนิ่งลองเงียบดูบ้างคุณจะดูซิว่าตัวเขานั้นจะพยายามที่จะรักษาคุณไว้ในความสัมพันธ์บ้างหรือเปล่านะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นว่าเขางอนอะไรคุณนะธาตุน้ำนะคุณก็จะพยายามตามตื้อตามง้อเขาอยู่ตลอดเวลาหรือคุณพยายามที่จะนะคะเรียกร้องความสนใจเขาตลอดเวลาหรือพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตลอดเวลาแต่ทีเนี้ยนะคะคุณจะใช้ความเป็นน้ำในตัวของคุณน่ะคนธาตุน้ำอ่ะคุณอยากจะเป็นน้ำนิ่งๆนะคะแต่ว่าน้ำนิ่งไหลลึกดูบ้างสิคุณอยากจะทดสอบอยากจะทดลองดูเขาบ้างสิว่าถ้าเรานิ่งแบบนี้เขาจะทักมาก่อนไหมเขาจะทักมาหาเราก่อนไหมนี่คือสิ่งที่คุณอยากจะรู้จริงๆว่าสรุปแล้วนะเป็นเราที่แคร์เขามากกว่าที่เขาแคร์เราหรือเปล่านะ ไม่เหมือนเขาก็นิ่งไปเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าให้ดูเพราะว่ามันมีไพ่สี่ถ้วยเข้ามาด้วยเพื่อนๆยังไงดีล่ะมันก็ดูเหมือนว่าเขาก็นิ่งไปเหมือนกันเขาก็ดูคุณเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแต่ก่อนนั้นนะคุณเคยง้อเขาแต่ก่อนเนี้ยคุณเคยนะกระตือรือร้นมากกว่านี้นะแต่ทำไมช่วงนี้นะคะคุณหายไปไหนประมาณนี้นะเขายังรอคุณที่เดิมยังรอคุณอยู่ที่เดิมยังรอนะคะให้คุณมาง้อแต่ไม่จะธาตุน้ำคุณแบบว่าอยู่เฉยๆเลยอะนะแล้วมันเป็นความเงียบที่แบบว่ายังไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์นี้สรุปแล้วความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วหรือยังมันจบกันแล้วจริงๆหรือยังหรือว่ามันจะมีการไปต่อกันไหมสรุปว่าเราจะแข่งกันเงียบใช่ไหมประมาณนี้คุณกับเขากำลังแข่งกันเงียบใช่ไหมคะธาตุน้ำ <laughs> ระหว่างคุณกับคนคุยประมาณว่าใครรู้สึกก่อนนะคนนั้นชนะอย่างนี้หรอกวางมองว่าถ้าเราคิดว่าเราจะเดินร่วมชีวิตนะคะหรือว่าเดินเส้นทางไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยบางทีนะความนิ่งเงียบนะมันใช้ได้บางสถานการณ์เท่านั้นนะหรือบางปัญหาเท่านั้นมันไม่ใช่ว่าความนิ่งความเงียบนะจะใช้ได้กับทุกสถานการณ์ไปนะมันจะกลับกลายเป็นว่าเราต่างฝ่ายเราต่างจะเข้าใจผิดกันว่าการนิ่งเนี่ยคือการเลิกลากันนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะธาตุน้ำนะคะจริงๆอะคุณก็รอด้วยความจุกๆอยู่ในใจนะเนี่ยแปดดาบเนี่ยคุณเองก็คิดอยู่เหมือนกันเมื่อไหร่เขาจะตอบเรากลับมาบ้างเมื่อไหร่เขาจะทักกลับมาหาเราบ้างอะนะจริงๆอะคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันต่างหายต่างฝ่ายต่างไปกันแบบนี้หรอกคุณไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยค่ะแต่บางทีคุณก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเขาอะจะพยายามเหมือนที่คุณเคยพยายามจะรักษาเขาไว้ไหมอะคุณอึดอัดนะเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณยอมวัดใจอะยอมวัดดวงไปเลยวัดใจไปเลยนะถ้าเขากลับมานะคะคุณรู้สึกว่าคุณจะไปต่อแต่ถ้าเขาไม่กลับมานะธาตุน้ำคุณก็จะนิ่งอยู่อย่างนั้นเหมือนกันนะคุณก็จะใช้เวลาทำใจของคุณอะแต่จริงๆอะคุณไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยอะค่ะ โอเคนะเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะเอาจริงเขาก็เจ็บค่ะเขาก็อยากให้คุณแบบว่าแสดงอาการออกกับเขาก่อนตัวคุณก็อยากจะให้เขานั้นนะมาแสดงอาการนะคะ มาทำให้เรารู้สึกว่า เขายังแคร์เราในความสัมพันธ์นี้นะคือคุณอยากรู้สึกแบบนั้นอะคือต่างฝ่ายอยากจะรู้สึกว่าเป็นคนที่ถูกแคร์เข้าใจปะประมาณนั้นแต่กวางว่าเร็วๆนี้เขาน่าจะเป็นฝ่ายทักคุณมาก่อนนะเพราะกวางเห็นเป็นไพ่เก้าถ้วยอะความรู้สึกของธาตุน้ำรู้สึกยิ้มกระหลิ่มกิ้มก้มมากเลยเขาทักมาแล้วคุณรู้สึกว่าแผนการของคุณนะที่คุณใช้ทริคในความนิ่งเนี่ยมันสำเร็จอะนะถ้าเขาทักกลับมาตามหน้าไพ่นะคุณรู้สึกว่าคุณจะลุยต่อกับความสัมพันธ์นี้คุณจะเดินหน้าต่ออย่างเต็มกำลังเนี่ยแต่ตอนนี้คุณดูก่อนไงนะดูก่อนว่าเขาจะทักมาจริงไหมนะเขาจะ สามารถนะคะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยแคร์เรามั่งหรือเปล่านะประมาณนี้แต่กวางมองว่าน่าจะมีการทักกลับมาแล้วล่ะนะในบางคู่นะเพราะคุณรู้สึกแบบว่า แบบฟูมากรู้สึกใจฟูมากดีใจมากนะที่เขาทักกลับมาหาคุณแล้วคุณก็ยินดีที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเป็นการวัดใจมากกว่าธาตุน้ำถ้าเขาทักกลับมาหาคุณนะคุณจะไปต่อแต่ถ้าเขาไม่ทักกลับมาก็ถือว่าตามนั้นนะคะมันเป็นไพ่เดทออกมาคุณก็จะทำให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ถ้าเขาไม่ทักกลับมาทุกอย่างก็จบประมาณนี้ประมาณว่าธาตุน้ำคุณใช้ความเด็ดขาดไปในตัวด้วยนะแล้วก็ใช้ความอลุ่มอล่วยกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะประมาณนี้ค่ะธาตุน้ำโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอ๊ะยังไงเนี่ยความสัมพันธ์นี้แข่งกันนิ่งค่ะแข่งกันนิ่งไม่รู้ว่าจะยังไงต่อดีถือว่ามันเป็นการวัดใจคุณก็เริ่มทำใจไปด้วยนั่นแหละนะธาตุน้ำ โอเคค่ะทีนี้นะเดี๋ยวกวางจะขอดูไพ่8ดาบมาดูปัญหากันปัญหานะคะ8ดาบคุณก็รู้สึกอึดอัดนะเนี่ยทำไมเงียบขนาดนี้8ดาบมาบอกอะไรคะ8ดาบ มีไพ่อัศวินดาบเข้ามาเมื่อไหร่จะทักกลับมาสักทีไวๆให้เร็วเลยนะอัศวินดาบคุณอยากให้เขานั้นน่ะนะคะ ทักกลับมาไวๆเหมือนที่คุณเคยทักกลับไปหาเขาแบบไวๆเหมือนกันอะนะคุณอะเวลาที่เขาหายไปคุณก็พยายามที่จะง้อเขาอย่างรวดเร็วนะคุณก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นเช่นกันคุณไม่อยากรอในความนิ่งอะค่ะคุณก็เริ่มสงสัยว่าสรุปเขาแคร์เราไหมเขาแคร์เราจริงๆไหมเนี่ย เราจะได้แบบว่าเตรียมรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ The Sun กวางมองว่าเขากลับมาแล้วล่ะบางคู่นะ กวางมองว่าเขากลับมาแล้วล่ะนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะแบบ อาจจะเคยคาดคิดว่าเขาคงไม่ทักหรอกเขาคงจะไม่พยายามรักษาเราไว้ในความสัมพันธ์หรอกเขาคงจะไม่แคร์เราเหมือนกับที่เราแคร์เขาหรอกคุณเคยอยู่ในจุดนี้นะเคยตกตะกอนในความคิดนี้แต่ปรากฏว่านะคะเรื่องคาดฝันไม่เกิดขึ้น เรื่องคาดฝันนะคะกลับเกิดขึ้นนั่นก็คือเขาทักกลับมาหาคุณค่ะเป็นไพ่ The Sun แล้วมันมีการเคลียร์กันแล้วด้วยเห็นปะอัศวินดาบเข้ามาคืออยู่ๆปุบปับเขาก็ทักกลับมาโดยสถานการณ์คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่ามันเป็นไปแล้วนะ The Sun ก็เข้ามาคุณรู้สึกดีใจอะเอาแบบนี้ดีกว่าธาตุน้ำรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าเห็นทางออกรู้สึกว่าเห็นแสงตะวันนะฉะนั้นนะคะเวลาที่คุณเดินเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยนะกลับมาแล้วเนี่ยคุณต้องมาตกลงกันเลยว่าคุณเนี่ยไม่ชอบความเงียบนะถ้าไม่อยากให้คุณเงียบเขาก็อย่าเงียบก่อนเวลามีปัญหาอะไรคุยกันมีปัญหาอะไรทะเลาะกันยังดีกว่าที่จะเงียบหายกันไปอีกความเงียบเนี่ยมันน่ากลัวกว่าการที่เราทะเลาะกันนะเอาจริงๆการทะเลาะกันเนี่ยมันยังทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเรายังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะเรายังแบบมีความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันแต่เรามันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเรายังแคร์กันอยู่นะแต่ถ้านิ่งหายกันไปเลยเนี่ยอันนี้น่ากลัวมากนะคุณไม่ชอบความเงียบเลยธาตุน้ำเอาจริง บางทีความเงียบมันใช้ได้แค่บางสถานการณ์นะไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรทุกอย่างก็ต้องเงียบต้องเงียบหายไปโดยที่ไม่เคลียร์กันเนี่ยมันจะเป็นการสะสมปัญหานะมันทำให้เกิดปัญหาภาวะเรื้อรังนะทำให้เกิดแบบดินพอกหางหมูจนแกะไม่ออกแบบนี้นะคุณจึงไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยนะคะโอเคนะมันอาจจะเป็นทริคอีกอย่างหนึ่งของคุณอะประมาณว่าเขาเคยเงียบใส่คุณก่อนคุณเงียบบ้างดูซิจะเป็นยังไงสรุปว่าเขากลับมานะจ๊ะ อ่ะมาดูไพ่เดทกัน เดทมาบอกอะไรคะปัญหานี้จะจบนะจบได้ด้วยดีไม่ใช่จบความสัมพันธ์นะแต่เป็นการจบปัญหาคุณอาจจะตกลงกันได้นะคะในความสัมพันธ์นะเดทมาบอกอะไรคะ เนี่ยเห็นปะ The Empress เข้ามา <laughs> สรุปแล้วก็ตกลงกันได้ The Empress ประมาณว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าธาตุน้ำไอ้เรื่องที่ควรทะเลาะไม่ทะเลาะนะแต่เรื่องไหนที่ไม่ควรทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันแบบนี้เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม โอเคค่ะอีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่7ดาบเข้ามาแต่ก็ยังไม่ไว้ใจนะ7ดาบเข้ามาถึงจะเคลียร์แล้วก็ตามนะคะ แต่คุณก็ยังไม่ไว้ใจ คุณก็ยังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันค้างคาใจอยู่ แต่คุณยังนึกไม่ออกก็ได้ว่า นี่ฉันจะเคลียร์เรื่องอะไรกับเขา แต่มันยังมีความรู้สึกที่อธิบายยากข้างในอะที่คุณอยากจะปลดปล่อยออกมาเหมือนกันสรุปว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อกวางมองว่าความสัมพันธ์นี้นะสำหรับคนธาตุน้ำกวางมองเห็นในเรื่องของการไปต่อนะคะ แต่7ดาบเนี่ยมันน่าจะมีอะไรแล้วล่ะที่แบบเป็นเรื่องค้างคาใจสำหรับคุณ เราเคลียร์กันได้จริง แต่มันยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ หรือว่ามีเหตุผลอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ายังไม่อยากนะคะ เอามาพูดตอนนี้คุณอยากจะดูไปก่อนก็แล้วกัน มาดูไพ่7ดาบกันค่ะนะ7ดาบมันเป็นยังไงคะความรู้สึกของคุณ มีไพ่ราชาดาบเข้ามานะคะ คุณไม่ชอบในเรื่องของการเอาความนิ่งมาควบคุมคุณ การที่แสดงการที่ไม่ได้แสดงออกนะคะ ในความรู้สึกใดๆเนี่ยคุณไม่ชอบตรงนี้มาก คุณกำลังมองว่าสรุปแล้วการเคลียร์ ครั้งนี้ของเขา มันเป็นการเคลียร์ที่คุณมองว่าเขาจะไม่ใช้ความนิ่งเงียบกับคุณจริง ๆ หรือเปล่า เขาจะไม่เงียบอีกใช่ไหมเนี่ย7ดาบราชาดาบเข้ามาเนี่ย บางคนนะคิดว่าความนิ่งเงียบเนี่ยสามารถเป็นอำนาจนะคะ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งนะคะ อยู่ภายใต้ความเงียบได้นะอย่างทุรนทุราย แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่คุณเลยนะธาตุน้ำคุณไม่ได้ทุรนทุรายในความเงียบนะคะ แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งเนี่ยนะคุณไม่ชอบความรู้สึกแบบเนี้ยไม่ชอบว่ามีปัญหาอะไรไม่คุยกันไม่เคลียร์กันนะอยู่ๆหายไปเลยคืออะไรนะฉะนั้นน่ะคุณจะรู้สึกทุกครั้งนะคะ เวลาที่เขานิ่งเงียบไป คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่แคร์เราเลยประมาณนี้นะโอเคจ้ะ ทีนี้มาดูกันมาดูไพ่สี่ถ้วยดูเขาซิสี่ถ้วยมาบอกอะไรคะ แต่ก่อนคุณเคยง้อเขาเดี๋ยวนี้คุณไม่ง้อคุณนิ่งบ้างเนี่ยเขาก็กำลังมองอยู่ว่า คุณจะมาง้อเขาอีกไหมเขาเคยแบบว่าเคยชินกับการที่ถูกง้อเนาะถูกคุณง้อเนาะแต่พอวันใดก็ตามที่คุณนิ่งหายเนี่ยเขาก็แบบเหมือนจุกๆเหมือนแบบอึนๆเหมือนกันนะเอ้ยทำไมคุณเปลี่ยนไปแต่ก่อนคุณเคยทำอะไรเดิมๆนะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้นะคะ คุณดูเหมือนไม่เหมือนเดิมกับเขามันเป็นความรู้สึกเขาอะค่ะ เนี่ยเห็นปะมีไพ่ราชินีถ้วยเข้ามา พอเวลาคุณเงียบบ้างเขาจะเริ่มมีความรู้สึกขึ้นมาทันที มีความรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาทันทีเลยเป็นห่วงคุณนั่นแหละ เอ๊ะคุณเป็นยังไงบ้างอยู่ๆนิ่งไปทำไมไม่มาง้อหรือว่าคุณนั้นเปลี่ยนใจไปชอบคนอื่นหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ เขาจะเริ่มรู้สึกแบบ อ่อนแอ แล้วรู้สึกภายในจิตใจเปราะบางทันที เพราะคุณเคยง้อเขาตลอดไงคะแต่พอคุณนิ่งไปบ้างอ่ะเขาจะเริ่มอ่อนแอทันทีเลยเห็นปะเขาจะเริ่มมีความกลัวมีความกังวลใจว่า เอ๊ะทำไมคุณไม่มานะ ประมาณนี้ค่ะ มีไพ่ Temperance เข้ามาสุดท้ายแล้วเขาทนไม่ได้เขาก็ต้องกลับไปหาคุณนะหรือเขาอาจจะต้องแสดงอาการอะไรบางอย่างเบาๆนะเพื่อต่อคุณกลับมาประมาณนี้ Temperance อะ ต่อให้คุณไม่ง้อเขาก็ง้อคุณนะ Temperance รู้งี้คุณรู้สึกว่าไม่ง้อตั้งนานแล้วธาตุน้ำ รอให้เขาง้อดีกว่าคือที่ผ่านมาคุณกลัวสูญเสียเขาไงนะพอความสัมพันธ์น่ะกับคนคุยของเราหรือว่าคนรักของเรามีการนิ่งเงี้ยคุณจะเริ่มอยู่ไม่ค่อยได้ธาตุน้ำคุณจะเริ่มตามง้อตามถามนู่นนี่นั่นแต่พอเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณลองบ้างดีกว่าอยากวัดใจเจ็บก็คือเจ็บวัดใจวัดดวงไปเลยนะคุณลองเงียบดูบ้างอะปรากฏว่าจะเป็นฝ่ายเขานะที่ทักคุณกลับมาเห็นปะ ประมาณเนี้ยธาตุน้ำบอกรู้งี้อยู่เฉยๆตั้งนานแล้วนะรอให้ง้อรอให้ทักกลับมาบ้างคนเราเนาะรักกันนะคะความรักนะไม่ว่าจะเป็นสถานะใดนะคนคุยคนคบเป็นแฟนกันแล้วเงี้ยบางทีเราก็ต้องผลัดกันนะผลัดกันง้อนะผลัดกันประคับประคองถ้าจะรอให้ฝ่ายตามง้อตลอดเนี่ยอันนี้จะเหนื่อยนะมันเหมือนกับว่าความรักเราจะไปไม่ได้ไกลถ้าสมมติอีกคนต้องพยายามตลอดเวลาคนที่พยายามมากที่สุดอะนะวันใดวันหนึ่งถ้าไม่พยายามแล้วเขาจะถอดใจออกมาเลยจะไม่มีการตามแล้วนะแต่มันเหมือนกับว่าธาตุน้ำคุณเกือบที่จะเกิดอาการแบบนั้นนะเกือบจะเกิดอาการที่คุณรู้สึกเหนื่อยคุณอยากถอดใจเหมือนกันนะแต่พอเอิญเขากลับมาพอดีค่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามีกำลังใจนะมี power ในการที่จะไปต่อนะคะแล้วก็ประคับประคองในความสัมพันธ์นี้ต่อไป โอเคนะคะทีนี้มาดูไพ่9ถ้วยเนี่ยเห็นไหมรู้สึกแบบดีใจเบาๆกระหยิ่มจิ้มก้อนะธาตุน้ำช่วงนี้นะรู้สึกดีใจนะว่าที่เขานั้นนะคะแคร์ความรู้สึกเราอะ9ถ้วยถ้าเรามีความรู้สึกแบบคนรักแคร์เรานะคนคุยแคร์เรา ทุกคนก็มีแรงบันดาลใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ทั้งนั้นแหละนะมันเหมือนกับว่ามีแรงขับเคลื่อนนะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะชัดเจนขึ้นนะกับความรู้สึกที่อย่างน้อยๆเขาก็แบบมาง้อเราบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ9ถ้วยมาบอกอะไรธาตุน้ำ9ถ้วยมาบอกอะไรคะ มาบอกไพ่ The Hermit เข้ามานะหลังจากที่คุณมองว่ามันเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยที่เขาจะทักหาคุณก่อนเนี่ยเพราะที่ผ่านมามันเป็นความเงียบมาแสนนานมาก อีกใบค่ะ แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญกว่าจะมาก็นานเหมือนกัน กว่าเขาจะทักกลับมาเนี่ยก็นานเหมือนกันจนคุณถอดใจแล้วจนคุณรู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วคุณเลิกอาจจะเลิกคิดเรื่องที่เขาแบบ จะมาง้อคุณก็ใช้ชีวิตประจำวันของคุณนะแต่ปรากฏว่าเขาหายไปนานมากแล้วเขาเพิ่งตอบกลับมาเขาเพิ่งทักกลับมาก็ได้คุณก็งงเหมือนกันประมาณนี้ค่ะ คือตัวเราอะถ้าเขานิ่งไปอะคุณจะไวมากคุณจะทักกลับไปไวมากแต่มันกลับกลายเป็นว่าคุณลองใช้ความนิ่งเงียบจนคุณเกือบลืมไปแล้วอะนะว่าเคยมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ปรากฏว่าวันหนึ่งเขาทักกลับมาหาคุณเนี่ยจะเป็นแฟนเก่าคุณหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนคุยที่หายกันไปนานอยู่ๆก็ทักกลับมาก็ได้นะ โอเคนะคะสำหรับคนธาตุน้ำและนี่คือสถานการณ์นะคะของคนธาตุน้ำนะที่จะเกิดขึ้นนะคะภายในเดือน เมษายนนี้เป็นแนวโน้มเป็น guideline นะคะอาจจะมี ไม่ตรงกับทุกคนนะเพื่อนๆนะคะกวางดูเป็น guideline ก่อนนะคะสำหรับคลิปของกวางนะคะเผื่อจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะทีนี้มาดูกันนะคนธาตุน้ำนะคะ สิ่งที่กวางจะเปิดนะคะเป็นความรู้สึก มาดูความรู้สึกกันนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้น เขารู้สึกยังไงกับคุณคะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนธาตุน้ำจ๋า รู้สึกยังไงกับธาตุน้ำจ๊ะ มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามานะคะหนึ่งดาบเข้ามา โอเค เด็ดขาด The Empress เข้ามานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่ผ่านมาคุณเป็นคนใจเย็นมาตลอด เป็นคนที่ตามใจเขามาตลอดเลย เขารู้สึกแบบนั้นนะ โอเคนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมี question mark นะคะ อยู่ในหัวเขาแบบงงๆ ว่าแต่ก่อนเนี้ยคุณเป็นคนอ่อนโยนใจดีนะคะ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณไม่ทำเหมือนในสิ่งที่คุณเคยทำกับเขาอย่างเช่นตามตื้อตามง้อเนี้ยเขามองว่าคุณเอาความเด็ดขาดมาจากไหนทั้งที่คุณไม่เคยใช้ความเด็ดขาดกับเขามาก่อนเลยก็ได้ค่ะธาตุน้ำ ประมาณนี้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่าค้นหานะคะ หรือว่าเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ อยากจะสานต่อในความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าคุณมีอะไรพิเศษมากกว่านี้ประมาณนี้เลยตอนนี้นะที่เขารู้สึก justice เวลาที่คุณเด็ดขาดเขามองว่าคุณเด็ดขาดจริงๆ เขาเริ่มกลัวความเด็ดขาดของคนธาตุน้ำแล้วอะ จากที่คุณนิ่งๆนิ่งๆประมาณว่า ไม่ใช่นิ่งๆสิโทษทีพูดผิดโอเคค่ะจากที่คุณเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยนนะคะอบอ้อมอารีนะที่เขาเห็น ประมาณนี้ว่าคุณต้องเป็นฝ่ายง้อเขาเสมอแต่วันหนึ่งพอคุณงัดความเด็ดขาดออกมาเขามองคุณใหม่เลยเขามองว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดมีความเด็ดเดี่ยวในตัวเองอะพูดง่ายๆอะจะเป็นคนในลักษณะที่คุณอะเป็นคนอ่อนนอกนะแต่แข็งข้างในข้างในถ้าคุณรู้สึกว่าได้เด็ดขาดแล้วก็คือเด็ดขาดเลยนะธาตุน้ำก็ยังบอกอะคุณจะใช้ความเป็นน้ำเข้ามาแทรกซึมหรือเข้ามาจัดการในความสัมพันธ์นี้ได้อะนะประมาณว่าคุณจะเป็นน้ำนิ่งที่ไหลลึกมากเลยค่ะ อีก2ใบสิ แล้วก็มีไพ่ราชาดาบเข้ามาเขาเริ่มมองเห็นความเด็ดเดี่ยวของคุณอะนะเขามองตอนแรกเขามองว่าคุณนั้นน่ะนะคะเป็นของตายสำหรับเขาเสมออ่ะใช้ภาษาง่ายๆกวางก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันพูดตรงๆนะเขามองว่าคุณน่ะเป็นของตายสำหรับเขาเสมอแต่ในเมื่อวันหนึ่งคุณใช้ความเด็ดขาดออกมาในตัวเองอ่ะความเข้มแข็งความแข็งแกร่งที่บทที่คุณจะถือดาบบ้างคุณก็ต้องใช้อาวุธบ้างอ่ะประมาณเนี้ยนะพอคุณใช้ความเด็ดขาดปุ๊บนะมันทำให้เขากลัวความเด็ดขาดของคุณเลยอ่ะเขาต้องมองคุณใหม่เลยอ่ะว่าคุณไม่ใช่ของตายสำหรับเขาเลยค่ะนะคุณเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะที่เขารู้สึกว่า เขาคิดไม่ถึงนะว่าคุณจะมีอารมณ์ของความเด็ดขาดเข้ามาจัดการในความสัมพันธ์ด้วยมันเลยทำให้เขากลัวแล้วก็รู้สึกว่าเกรงใจคุณนะ โอเคค่ะอีกใบสิ แล้วก็มีไพ่ The High Priestess เข้ามาเนี่ยเห็นปะคุณเป็นคนที่ น่าค้นหาอะไรมากกว่านี้ แล้วเขาอยากจะคบคุณอยากจะรู้จักคุณได้มากกว่านี้ จากสิ่งที่เขาเคยมองคุณแบบผิวเผินนะธาตุน้ำจนวันนั้นถึงวันนี้เขาอยากรู้ใจคุณมากกว่านี้ เขาอยากคบคุณให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ เขามองว่าเขาอะมองคุณผิดแล้วล่ะเขามองคุณแบบผิวเผินไม่ได้อีกแล้วอะค่ะเนี่ยคือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณณตอนนี้นะธาตุน้ำ โอเคนะคะอ่ะต่อไปมาดูซิว่าธาตุน้ำล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะตัวคุณล่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขา มีไพ่ The Moon เข้ามา ความรู้สึกของคุณไม่เหมือนเดิมแล้วนะ คุณรู้สึกเริ่มจะไม่ไว้ใจเขานะคะ แต่ก็ยังแบบให้โอกาสอยู่นะ แต่คุณก็มองไปไกลถึงอนาคตมองไปถึงดวงจันทร์เลยว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปต่อกับเขาจริงๆอ่ะ คุณมองว่ามันจะไปได้ไกลจริงๆไหมเนี่ย มันจะเป็นแค่ความฝันความจินตนาการหรือเปล่านะ ที่เราเองก็อยากไปกับความสัมพันธ์นี้ให้สุด แต่คุณกลัวความเงียบของเขา คุณไม่ชอบความเงียบของเขา นี่คือสิ่งที่คุณไม่ยอมรับอะค่ะ การที่เขาจะเงียบใส่คุณ คุณไม่ชอบเลยธาตุน้ำเอาจริง โอเคค่ะ ไปต่อ แล้วก็มีไพ่ The Star เข้ามานะคะ คุณกำลังแบบว่าพยายามอยู่นะ พยายามที่จะ ไว้ใจเขาเชื่อใจเขา คุณก็อยากไปต่อกับเขานั่นแหละนะ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณทำก็คือ คุณต้องปลดปล่อยนะคะ ความกลัวออกภายในจิตใจก่อนที่คุณรู้สึกว่าคุณจะไปต่อได้อะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถให้คำตอบอะไรกับเขาตอนนี้ได้นะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ แต่คุณกำลังจะมองอะค่ะ มองที่การกระทำของเขาเลยว่าเขาจะทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหายกลัวได้ไหม มีอะไรมาการันตีไหมนะ เป็นการกระทำสักนิดหน่อยก็ได้ อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังแคร์คุณอยู่นะ ไม่ใช่เหมือนที่ผ่านมาทำเป็นเหมือนไม่แคร์อย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ยอมปล่อยเราไปอย่างเงี้ย คุณไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยธาตุน้ำ The Star เข้ามาเนี่ย คุณกำลังพยายามจะปลดปล่อยความกลัว คุณพยายามที่จะเชื่อนะคะ ในการกระทำที่เขาทำเพื่อคุณอยู่ตอนนี้นะ อีก3ใบค่ะธาตุน้ำ มีไพ่10ถ้วยเข้ามา เห็นไหม คุณอยากคบกับเขาแบบมีความสุขอะ เอางี้ดีกว่า คุณก็ยังโอเคนะ ยังยินดีกับเขานะ ยังแบบว่ายังให้โอกาสเขาอยู่นะคะ แต่ความรู้สึกอะยังไงนะ มันก็ต้องใช้เวลาจริงๆสำหรับคุณอะ โอเค10ถ้วยเข้ามา คุณอยากคบกับเขาแบบมีความสุข คุณอยากไปกับเขาในแบบชีวิตคู่นะคะ ในแบบครอบครัว อันนี้คือสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกกับเขานะ มันเหมือนกับว่าคุณสองคนนะต้องปรับจูนเข้าหากันนะคะ มันอาจจะเป็นระยะของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนอาจจะยังรู้จักกันไม่มากพอนะ เขาถึงกลับมาสนใจคุณใหม่นี่ไงที่กวางบอกเขามองคุณผิดไปนะ เขาอาจจะมองแค่ผิวเผินในช่วงเวลาที่คุยกับคุณ แต่เมื่อวันหนึ่งอะค่ะที่มันมีการห่างหายกันไปแล้วคุณแบบว่ามีปฏิกิริยาที่ไม่เหมือนเดิมกับเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณนั้นมีอะไรที่น่าค้นหามากกว่านี้ มันเลยทำให้เขาอยากจะไปต่อกับคุณนะธาตุน้ำ เนี่ย10ถ้วย10เหรียญเข้ามา แสดงว่าคุณให้โอกาสเขาค่ะคุณยินดีนะที่จะให้เขาพิสูจน์เพื่อคุณแต่ถามว่าคุณจะให้คำตอบเขาแบบชัดเจนตอนนี้เลยธาตุน้ำคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณก็ยังให้คำตอบเขาไม่ได้อะเอาจริงแต่คุณยินดีนะยินดีที่จะให้เขาพิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะว่าเขาจะไม่กลับไปเหมือนเดิมจะไม่กลับไปแบบทิ้งคุณไว้กลางทางเหมือนเดิมอะโอเคค่ะเขาจะไม่นิ่งใส่คุณเหมือนเดิมอะ คุณให้โอกาสเขาพิสูจน์นะเนี่ยสามไม้เท้าขอดูต่อขอดูกันไปก่อนคุณยังให้คำตอบอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะคุณได้แต่พิจารณาและมองดูคุณให้โอกาสเขาค่ะประมาณนี้อยากพิสูจน์อะไรก็พิสูจน์มาเลยนะโดยที่คุณแบบว่าไม่ต้องไป บอกความต้องการของเขาว่าคุณต้องการอะไรคุณอยากให้เขารู้ใจคุณนะคะ นะคุณจึงมองความรักนะคะช่วงนี้เป็นการพิสูจน์รักแท้มากกว่านะประมาณว่ามันเป็นเวลาด้วยนะเวลา แล้วก็การกระทำด้วยอะที่เขาจะพิสูจน์ให้คุณรู้สึกว่ามันมีความไว้ใจมันมีความชัดเจนขึ้นนะกับความสัมพันธ์นี้ค่ะและนี่คือดวงความรักของคนธาตุน้ำนะคะประจำเดือนเมษายนนะคะอ่ะ จับไพ่สรุป3ใบให้ธาตุน้ำหน่อยซิมีนพิจิกกรกฎ มีไพ่5ดาบเข้ามานะ5ดาบนะต่างคนต่างความคิดอะเอาง่ายๆอะนะที่ผ่านมาเหมือนนิ่งใส่กันเพื่อ การประชดกันอย่างเงี้ยจริงๆอะที่ผ่านมานะคะความนิ่งเงียบนะกับความรักนะบางทีเราแค่อยากเอาชนะกันแต่กวางจะบอกว่าความรักนะคะไม่มีใครแพ้ใครชนะนะถ้าเรายังรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะกันในความนิ่งเงียบอย่างเงี้ยนะมันมีแต่สูญเสียในความรู้สึกอะถามว่าจะมีใครได้อะไรนอกจากความเจ็บปวดจริงไหมอะ5ดาบมันมีอีกหลายวิธีค่ะนะที่เรานั้นน่ะจะเข้ามาจัดการนะคะแล้วตกลงในความสัมพันธ์กันได้นะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor เข้ามาเห็นปะ ควบคุมนะควบคุมด้วยความนิ่งเงียบอย่างเงี้ย อำนาจบารมีอะไรอย่างเงี้ยมาควบคุมกันเนาะอย่าเลยนะคะบางที ความเงียบกวางพูดไปแล้วหลายรอบนะว่ามันใช้ได้บางโอกาสเท่านั้นนะคะมันไม่สามารถใช้ได้กับทุกโอกาสนะถ้าเรายิ่งใช้ความนิ่งเงียบมากเท่าไหร่มันยิ่งเสียความรู้สึกมากเท่านั้นเอาจริงๆหนึ่งไม้เท้าเข้ามากวางมองว่าหาวิธีใหม่ในการที่จะจัดการในความสัมพันธ์ดีกว่านิ่งเงียบกันไปเลย เอาจริงถ้าเรายิ่งนิ่งใส่กันนะเดาใจกันไปเดาใจกันมาเอาแล้วมันจะเกิดความท้อเริ่มจะเกิด ความอยากเอาชนะเดี๋ยวมาดูซิใครนิ่งได้กว่ากันอย่างเงี้ยมันจะเป็นซะอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นนะคะถ้าเราคิดจะรักกันนะคะไม่มีอะไรที่เราจะต้อง มาวัดกันจากความนิ่งเงียบว่าใครแพ้ใครชนะกวางมองว่าคนรักกันต้องไปพร้อมๆกันไม่มีใครแพ้ใครชนะแต่มันต้องสามัคคีกันนะเราไม่ได้ ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเพื่อที่จะแข่งขันกันเข้าใจไหมมันต้องทำอะไรร่วมกันไปมากกว่านี้เราต้องเดินหน้าไปด้วยกันนะคะเราจะชนะเราก็ต้องชนะไปด้วยกันก็คือจับมือกันไปนะแต่ไม่ใช่มาแข่งกันเองแบบนี้นะอันนี้ฝากเอาไว้นะคะก็เป็นคำแนะนำนะสำหรับนาภัยนะคะสำหรับคนธาตุน้ำนะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะที่ติดตามเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปเดี๋ยวกวางจะไปทำ pick a card ให้กับเพื่อนๆนะคะดวงความรักประจำเมษายนปี 2564 วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ